สวัสดีครับ
เลี้ยงไม่ค่อยแข็งรักอยู่เฉย
ควาย Channel ชัยมงคลนะครับ
ลุงมานี่มาลูกมา
อ่า วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา
มานี่ลูกมา
อีกคอกหนึ่งนะครับ
มานี่ลูกมาหาแม่เนี่ย
อ่า เปิดราคาเหมือนเดิมครับผม
มาลูกมา
ขอบคุณ
อยู่เฉยๆลูก
อ่าท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปครับไม่ว่าจะเป็นอ่าในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ วันนี้ พาทุกท่านมาที่เปิดราคานะครับ อาจะพาไปพบกับเจ้าของฟาร์มนะครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม
อ่าช่วยแนะนำตัวสักหน่อยครับผม
ผมชื่อนายสอนชำนิเขตการครับ
อยู่หมู่ไหนครับ
อยู่หมู่ หมู่สิบสี่ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
โอ้ครับผม
อยู่เฉยลูก
วันนี้ จะพา มาเปิดราคาตัวไหนครับวันนี้ครับ
ครับเนี่ย
ลุง
ตัวนี้ครับเนี่ย
อ๋อตัวนี้ชื่อชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อลุงชื่อลุง
ชื่อลุงครับชื่อลุง
โอ้ป้าป้าพาเข้าไปหน่อยเดี๋ยวคุณป้าก็ยืนอยู่นั่นแหละครับ
ชื่อลุง
รู้สึกว่า คุณป้าจะจับเก่งเนาะ
อยู่เฉยลูก
เอาเขา
<laughs> ตัวนี้ชื่อลุงนะครับ
จ้ะ
ชื่อลุงแล้วเหล่าเนี่ยครับ พ่อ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 เขาชื่ออะไรนะ
พ่อเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้น่ะนานนั่นนั่นแล้วอะ
จะ จำ จำชื่อไม่ได้ซะแล้ว
อืมเหรอเห็น
จำชื่อไม่ได้ไปเอามาจาก
เห็นบอกว่าพ่อนี่
อืมพ่อ
ประกวดเคยประกวดได้ที่หนึ่ง
เคยประกวดได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ครับ
อืม
อ๋อประกวดที่ไหนครับ
ประกวดที่โรงเรียนในอทว อุทัยวิทยาคมเนี่ยครับ
อืม
เจ้าของก็จะไม่ขายให้นะเนี่ย
อืมส่วนสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อร้อย
วัดตะกี้เนี่ย
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าเนาะ
อยู่เฉยลูกชาย
สูงร้อยสี่สิบห้านะครับเป็นพ่อคุมฝูงใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
ใช่
โอ้พอดีมีมีพ่ออยู่หลายตัวนะครับวันนี้จะเปิดราคาตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้านะครับอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุยังไม่เต็มสี่
ยัง ยังไม่เต็มที่ขวบ
ยังไม่เต็มยังไม่เต็มสี่ปีดีครับ
ยังไม่เต็มสี่ปีดีเนาะ
ครับ
อืมแล้วผมจะเข้าใกล้กว่านี้สักหน่อยหนึ่ง
ได้ อยู่เฉยลูกชาย
โอ้ ก็ก็ดูเชื่องเชื่องอยู่เนาะ
จ้ะเชื่อง อยู่เฉยลูก ไม่ได้ถูได้ขัดได้แต่ฉีดฉีดฉีดน้ำให้อย่างเดียวอะผักขัดนะเขาบอกโอ้โห ทั้งตีนอยู่เฉยลูก อยู่เฉยอยู่เฉยลูกอยู่เฉยนะ อยู่เฉย อยู่เฉย เออ อยู่เฉย อยู่เฉย
เปิดที่เท่าไหร่นะตัวนี้ลุง
ก็ บอกไว้แสนห้าครับ
ตัวนี้เปิดที่แสนห้านะครับต่อรองได้เนาะ
นิดหน่อยครับ
เออบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยสิ
เออเบอร์โทรศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าหกหกเก้าสามครับ
อืมลุงชื่ออะไรนะ
ชื่อลุงสอนครับ
ลุงสอนนะครับโทรมาคุยกับลุงสอนได้นะครับ
ครับ
ชื่อเจ้าลุง
เจ้าลุ่งครับ
อ่าสูงร้อยสี่สิบห้า
ครับ
เปิดไว้ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ
ครับ
ให้โทรมาคุยกับ ลุงสอนได้เลยนะครับ ควายอยู่ในฝูงตอนนี้มีกี่ตัวครับเนี่ย
ม
สิบหกีตัว
ทั้งสิบหกตัวครับ
ยังไม่ออกอีกสองแม่ใกล้อีกทีนึงสอง
สิบหกตัวเนาะ ทั้งท้องทั้งอะไรก็เยอะนะครับแม่ใหญ่ๆเป้งๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ตะกอก็เยอะ
พวกเขามาแบ่งไปตั้งแม่นึงอะเจ๊
อืม
แล้วก็ตะกอยสี่ตัว อ่า เขามาแค่นหูฉันก็ อึ้งเขามาเห็นบอกควายฉันไม่ยุบอ่ะเขาบอกไปดูทั่วหมด เขาไม่ชอบใจฉันก็จะไม่ปล่อย นะ จ้ะ เฉยๆลูก แสนรู้เนี่ยแสนรู้เรียกทั้งเย็นไม่ต้องอ่ะลุง ถึงเวลาเข้าคอกปิดอย่างเดียวถึงเวลาปล่อยออกไปก็อยู่ในลวด ไม่ต้องถึงเวลาเข้าเองเข้าร่มเข้าอะไรเองเสร็จ ไม่ต้องเลี้ยงง่าย
คออย่างใหญ่เลยเนาะ คอเขาเนี่ย
ใครไม่เห็นนะบอก
เอ้ยโทษเอ้ย
ตะแกะนี่ก็จะเอาน่ะจะไปทำพ่อมันฉันบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเอาหน้า เนี่ย อ่าก็ควานยังไม่ค่อยเต็มสี่ขวบดีอะ
อายุประมาณ สี่ขวบเนาะหรือยังไม่เต็มดี
สี่ อ่า
ยังไม่เต็มดี
ยังวิดวิด
อืม
ยังอีก เท่าไหร่วะเนี่ยจะจดไว้หมดอะซื้อมาก็จดไว้หมด ไม่นานนักอยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆไม่นานนัก
อืมอย่าทุ่มนะ <laughs>
ไม่นานนักลูก อยู่เฉยๆใช่ ภาพเรียกก็มา